เซลล์กำลังงุนงง วิ่งเถอะ ล้มแล้ว แต่ไม่เป็นไร เอาใหม่กัน โอเค มาถึงที่นี่แล้ว ทำไมเซลล์ยังไม่มา ไปเตรียมดูรอเขา เมื่อกี้เขาแกล้งเรา เรามายืนรออยู่ที่นี่ เขาจะกระโดดข้ามไม่ได้เลย อุ๊ย ให้เขาวิ่งไปได้ ไม่น่าเชื่อนะ นี่หลุมกัดภูเขาไฟเหรอ ต้องเหยียบแล้วกระโดดข้ามไปฝั่งตรงข้าม ยากนิดนึง แต่ฉันต้องทำได้ คลิปวันนี้จบแล้ว เพื่อนๆที่ชอบอย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ